อยากกินแกงมัสมั่นบอกให้เมียทำมาหลายวันแล้ว
มาค่ะ มาดูรายการครัวแม่ผีเรือน
<laughs> บ้านนี้มีวิญญาณ เออดีเพิ่งเคยเห็นคนทะเลาะกับไก่
โอ้ยเจ็บ
<laughs> อันนี้อะไรจ๊ะมะม่วงเหรอ
ถ้าคุณอยากจะใส่มะม่วงก็ใส่นะคะ ไม่ขัดศรัทธาค่ะ แนะนำว่าให้ใช้มันฝรั่งหรือว่าแครอทที่ปอกเปลือกแล้วเท่านั้นนะคะ
<laughs> เออ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไปสิงคโปร์มันใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ มันหั่นแล้วมันก็ใส่ทั้งเปลือก
<laughs>
แล้วถามว่าอร่อยไหม เฟรนช์ฟรายมันก็ใส่ทั้งเปลือกนะคะ แล้วนี่ค่ะวัตถุดิบของเราวันนี้เราจะทำมัสมั่นไก่ แนะนำนะคะว่าให้เป็นไก่ที่ตายแล้วนะคะ
แล้วมีใครกินไก่ยังไม่ตาย
ตัวเหี้ยไง ตัวเหี้ยกินไก่ดิบเลยที่สำคัญค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะ อ่ะที่เราไปแฟชั่นไอแลนด์แล้วเราไปขอแฟนคลับมา
เออ
มัสมั่นจากร้านถนัดแกงนะคะ
ฉีกไก่ด้วยมือเปล่าจะทรงพลังเกินไปแล้ว
ติดน้ำแข็งเฉยๆนั่นเล็บกูหลุดเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ <laughs>
ก็ใส่น้ำรอเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทิแล้วก็เครื่องแกงที่มีนี่ค่ะ กระเทยชาวเกาะนะคะแล้วก็รอยเทยนะคะ
<laughs>
เป็นเครื่องมัสมั่นสำเร็จรูปผสมไป ใส่กระเทยชาวเกาะผสมกับน้ำไปนะคะแล้วแฟนคลับบอกว่าเอ้ย
อืม
MadamPam คะเขาใส่อย่างอื่นก่อนอะไรก่อนเรื่องของกูค่ะ
เออใส่มันลงไปก่อนเลย
<laughs> ไม่ใช่รอน้ำเดือดกับอีโง่ เป็นไงล่ะ
<laughs> น้ำยังไม่เดือดหรอกแต่แม่ครัวเดือดแล้วตอนนี้
ครัวผีเรือน เดือดดานมากค่ะ มันไม่ร้อนสักทีกูก็ใส่ไปก่อนเลยค่ะ
<laughs>
ใส่ไปอย่างนี้
อืม
มันท้องเสียเลยว่ะ
<laughs> เสียงอะนะ
เป็นลางสังหรณ์แล้วว่าอาจจะท้องเสียได้
<laughs> ด้วย
ขอของแถมค่ะ สัตว์มีดทำไมตัดยากนี่
<laughs> เมียจ๋าทำเยอะขนาดนี้แล้วผัวจะกินหมดเหรอ
ก็มึงอยากให้กูทำกูทำให้มึงหายอยากไง
<laughs>
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
เออโอ้โหมันข้นอย่างนี้อ่ะ
เอาก็กะทิมาแล้วเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยที่หน้าด้านไปขอเขาน่ะ
ขอมาตั้ง4 วันแล้วยังกินได้อยู่ไหมจ๊ะ
ถ้ามึงใส่ตู้เย็นแล้วกินไม่ได้แล้วมึงจะขอมาทำไม
<laughs>
เนี่ยกูต้องตื่นมาทำเพราะอะไรล่ะผัวลุงลัง อีตะวันบอกว่าไงรู้ปะแม่บ้านบอกว่า
ว่า
MadamPam คะไก่จะเน่าแล้วค่ะรีบทำเถอะค่ะกูก็ต้องทำอีกนะคะ
<laughs> ใครใช้เธอทำเธออยากทำของเธอเอง
กวนตีนกูอีกสิคะ แล้วมึงก็เอาตีนไปกวนในนี้เลยค่ะ
<laughs>
ความอร่อยเริ่มมาแล้วนะคะ
แล้วมันไม่ใส่ไก่ลงไปสักทีล่ะไก่จะได้ละลาย
น้ำยังไม่เดือดเลย มึงจะให้ไก่ละลายได้ไง มึงอมสิละลายได้รสในปากหรือเปล่ามันนี่มันเอ็มอ่ะ
<laughs> เอากวนแม่อีกเออ
เนี่ยไม่ได้หยุดไอ้ขาวไปใช่ไหม
ไอ้ดำมาอีก
ไอ้ดำมาอีกนะ
ขาพ่อก็ลายไปหมดแล้วเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยรอยแมวทั้งนั้น
เธอไม่ได้ขาลายอย่างเดียว เธอซูมไปอีกตรงที่หนึ่งสิ
ที่ไหนจ๊ะ
ทั้งลายทั้งดำเลย ตรงไหนเลือกเอาเอง
<laughs>
และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใส่เครื่องเทศนะคะ ใส่ผงหรี่ไปนิดนึง
เออวันนี้จะเทศบทอะไรดีครับ
บดสังฆทาน
<laughs> อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้ อบเชย
อืม
แล้วก็อันนี้รากผักชีผง
สีอะมัสมั่นแต่คนทำมันนึกว่าน้ำบูดู
มึงเคยกินเหรอ
<laughs> ไม่เคย
ถ้างั้นอย่าพูด
เฮ้ยหรือว่าจะอร่อยจริงแมวมาลุมเนี่ยฮะ
ถ้าเกิดน้ำเดือดแล้วเนี่ยอันนี้มันฝรั่ง
แล้วมันเดือดหรือยังยังไม่เดือด
เอานิ้วจุ่มไปเลยไหม
<laughs>
ใส่ไปก่อน
โอ้ยร้อน
ก็สมสารแหน่นั่งตรงนั้นดีนัก หลายคนบอกว่า MadamPam อ่ะเอาอะไรมัดใจคุณวิทย์ล่ะคะเสน่ห์ปลายจวักเหรอคะเปล่าค่ะซื้อแดกง่ายกว่าค่ะ
<laughs>
นะคะแนะนำนะคะถ้าทำอาหารไม่อร่อยก็แนะนำว่าให้ซื้อแดกเอานะคะไก่นะคะแนะนำว่าให้เป็นไก่ที่ตายแล้วเท่านั้นแล้วก็ถอนขนแล้วนะคะอุ๊ยกระเด็น
อืม ไม่กินฉันไม่กินทำมาฉันก็ไม่กินฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าลดโลกร้อนให้ใช้เตาถ่านไม่ใช้เตาไฟฟ้า
รบกวนหุบปากค่ะ รบกวนหุบปากค่ะคุณเวทอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนอย่าแกว่งปากหาตีนค่ะ
<laughs> <laughs> ตีใครจ๊ะ
กูเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
รอแดกค่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะล้น
กูหันไปเล่นโทรศัพท์แป๊บเดียวล้นหม้อแล้วค่ะ
<laughs>
เทยังไงไม่ให้เลอะเทอะล่ะ
อืม
เกือบขีดแล้วไหมล่ะ
แล้วไก่สุกยัง
สุกแล้วอันนี้เนี่ยเราก็จะเคี่ยวรอแป๊บหนึ่งเรากินแบบว่าไม่เผ็ดนะคะเอาเข้าไป
เอาเข้าไป
อย่าได้ยศ ไม่ใช่ว่าวันว่างนะวันนี้
โอ้โหหอมจุงเบย
รออยู่เนี่ยว่าเมื่อไหร่จะเดือดแล้วก็ได้กินสักทีหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้อร่อยเนี่ยต้องค้างคืนนะคะ
<laughs> เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะบูดก่อนหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าเคี่ยวสักประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดว่าชอบแบบเปื่อยๆนะคะ
อืม ดูดิแมวหายเข้าไปในหัวเมียผมแล้วครับ
ก็ดูดีเป็นคนสวยแล้วก็มีสมองไง
<laughs>
ถ้าไม่มีสมองอ่ะดูซิเขาจะเอาเป็นเมียไหมล่ะคุณวิทย์น่ะ
โอ้โห หัวบัง
เสน่ห์มัดใจผัว
ไม่ใช่จะบอกว่าหัวบังแมวได้ทั้งตัว
และแล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะครบ1ชั่วโมงนะคะกะว่าจะไว้3เดือนเหมือนเข้าพรรษาก็ไม่ไหว <laughs> ไก่ชิ้นใหญ่นะคะ
โอ้หอมจุงเบ ยแล้วจะต้องกินจริงด้วยไหม
เรื่องของคุณค่ะ
<laughs>
ฮะ
เคี้ยวให้ด้วยผัวขี้เกียจเคี้ยว
เดี๋ยวเธออย่าทำปฏิกิริยาแบบแม่นันทาสิ
ทำไมจ๊ะ
กูบอกว่ากูกินเผ็ดไม่ได้แม่กูดูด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 เสร็จแล้วก็คายใส่ถ้วยให้กูกิน
อ๋อเหรอจ๊ะงั้น
ใช่
ฉันเอาพริกทาไข่แล้วให้เธอดูได้ไหม
ได
<laughs> เผ็ด้ไหนขอลองชิมมันฝรั่งหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวใช้มือเลยเหรอ
ใช้มือสิจ๊ะ
ทำไมไม่ใช้ตีนล่ะ
ไม่ถนัด
อ๋อเหรอ ร้อนนะเธอ รอก่อน
ร้อนร้อนจะกินแล้วนะ อืม
แดกได้
โอ้โห สุกย่างเนี้ย
ถ้ายังไม่สุกเนี่ยแมวมันจะมาไหมเนี่ยลูกนอนรอกันเต็มไปหมดเลย
อืม
หั่นนะคะถ้าอยากให้เปื่อยก็ไว้ค้างคืนค่ะ
เออ
คุณวิทย์
จ๋า
กินกับอะไรนั่นน่ะ
เขาเรียกว่าแป้งตอร์ปิโด
ไม่ใช่แป้งนานเหรอ
<laughs> แป้งตอร์ปิย่าอะไรสักอย่างหนึ่งฉันก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ตอนนั้นเธอซื้อบอกว่าร้อนแป้งนานนะคะ
อืมอร่อย
ก็หาทำคุณวิทย์ก็ชอบกินอาหารแบบอะไรแปลกๆอย่างนี้
อิ่มแล้วเหลือเททิ้ง
ครัวแม่ผีเรือนรอดไหม
รอด
จบรู้เรื่องค่ะ
เอาไป10 กะโหลกเลยจ้า
อร่อยนะคะถึงวัดเลยค่ะ
<laughs>